ค่ะมาแซวพ่อผ่องเนาะพ่อผ่อง
สองสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันเศร้าคิดฮอดอีแม่ล่ะบ่
โอ้ยก็บ่เศร้าแล้วหนาวปานนี้
<laughs> พี่น้องเอ้ยก็สิว่าหนาวล่ะแม่ แฮงหนาวแฮงคิดฮอดเมียพี่น้องค่ะ
เอ้ยหนาวยังรอดตัวเว้ยสร้างเว้า
เอ้ย แฮงหนาวแฮงคิดฮอดสร้างเว้าได้จั่งใดเนาะบาดที่นี่เฮ็ดจั่งใดคือเซาคิดฮอดเนาะได้เมือเท่านั้นแหล้ว เฮ็ดจั่งใด
บ่ได้เมื่อแล้ว
ไม่ขึ้นเลยบ่าวหอมขึ้นมา 10 กว่าคน
ฮะ
เขาบ่ให้เมื่อก็บ่เมื่อบ่ได้ดอกเขาให้เข้าซับ
ของเจ้ามาหาค่อยน่ะ 250หรือ 60
เป็นการทรมานพ่อผ่องมากๆเลย
แอ้ทรมานใจขนาด
ทรมานใจพี่น้องเอ้ยบัดสิบอกเบิ่งนี่เป็นการทรมานใจ
หนาวปานนี้เว้ย
เออพ่อ
สวัสดีครับคุณกุหลาบรสชมวิว
อืม อืม <laughs> พ่อผ่องเจ้าก็เว้าได้ใจข้อยแต่ทรมานใจบ่ล่ะ
เออทรมานใจเลย
บอกเจ๊เปิ้ลเบาเสียง
ใส่
หนาวปานนี้
หน่อยค่ะว่าสัน <laughs> คุณแคนบิวตี้
<coughs> ถึงผู้มันยังหนาวเย็นจ้อยๆ
สวัสดีค่ะฝากช่องเจเปิ้ลด้วยนะคะเอาเบาเสียงก่อนสวัสดีค่ะ
เออ
ฝากช่องเจเปิ้ลด้วยนะคะ
พูดเสียงสวยๆเหมือนตัวเอง
เจเปิ้ลสายฮาค่ะ
บอกแล้วว่าแล้วเขากำลังเว้าเรื่องเลขเลยอยากฟังเลขนำว่ะ
โอ้บ่เอาเว้าเรื่องเลขบ่เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็เป็นพี่จิมมี่สุดหล่อนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นพ่อปาโฆษณาช่องของบ่าวหอมอะไรยังสุดหล่อจังได๋ก็เว้าไปตัว
บ่สุดหล่อนั่นแหละสุดหล่อคือเสาปูน มันบ่แล้วจักเทื่อ มันหล่อบ่เสร็จ
รอบ่เจ็ดพี่น้อง
ไปรอปูนบ่แล้วจักเทื่อ
บ่าวหอมเพิ่นว่ารอบ่ปูนพี่น้องโอ้ข้อยคร้านเว้านำเพิ่นเพราะว่าบ่หยังดอกมุกเพิ่นหลายข้อยรับมุกเพิ่นบ่ทันข้อยมาหยอกอีพ่อผ่องข้อยดีกว่า
สวัสดีครับคุณเสถียรนะมา
อืม พ่อผ่อง
ครับ
ไปจีบสาวนี่ไปจีบอีแม่ใหม่นี่เจ้าเว้าคำใดนี่
เปิดช่องให้ปูพอง
ฮะ
ไปจีบอีแม่ใหม่นี่เจ้าเว้าจั่งใด
หน่อยว่าแต่
โอ้ย
ปูพอง Channel ครับบอก
เคยจีบอยู่บ่จีบผู้เก่าบ่
ห่วยๆๆ ห่วย <laughs>
โอ้ดีคือกันเลยนะปูเปิดช่องให้ปูพอง
เจ้าอย่าเจ้าอย่าเว้าจั่งซี้มันมีจักคน
ดูคลิปเก่า
แม่เราได้ยินสิจัดการเจ้าเด้อีพ่อ
ไปค้นดูได้เด้อเดี๋ยวผม
เออ
หลังวันที่ 12
ฮะ
เราบ่ได้ยินดอก
ผมจะรื้อคลิปเก่า ลบคลิปเก่าแล้วมา
เราบ่เก่งเรื่องโทรศัพท์เราบ่ได้ยิน
ลงใหม่นะครับ
เราบ่ได้ยิน
ดอก
12ให้มันตัดวิกซะก่อนนะครับ
พี่น้องเอ้ยพ่อผ่องว่าบ่ได้ยินดอกเลยทางเว้าเอาเว้าดูว่าซั่นจีบผู้ใดก่อนผู้แรก อืม
บอกบ่ได้ดอกหลายโพด
<laughs> พี่น้องเอ้ย บอกบ่ได้หลายโพดเพิ่นว่าแต่ว่า
หลาย
มีลูกนำกันอยู่บ่
บ่
โอ้มีแต่ผู้อีแม่นี่บ่
เออ
สูง
โอ้มีแต่ผู้อีแม่นี่มีจักคน
แต่หากเป็นคน
หก
ตรงหลวงวะ
ชายสามหญิงสาม
ยังคือเอาหลายแท
โอ้ยเอาหลายตัวมันอยากได้หลาย
้ โอ้ยสิบ่หลับบ่นอนได้เนาะเบิ่งทรงเลยเนาะ
บ่แล้วเว้ย
<laughs> พี่น้อง
โอ้แว่นตาดำคือเก๊กอ๋อ
<laughs> เออ หกคนแหมไปจั่งใดอยู่
คุณน้องแวะมากดไลค์ให้คุณเสถียรคนก็ทำอะไร
โอ้ยพี่น้องขาเบิ่งพ่อผ่องเนาะ
เออ
พ่ออีแม่นี่บ่จีบเลยแม่นบ่
ฮะ
พ่ออีแม่นี่บ่จีบเลยแม่นบ่
บ่
เจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าจะยิ้มหวานว่าเจ้าย่างไปจูงแขนเอาโลด
ก็พ่อแม่ตัวรักขอให้เนาะเว้ยของบ่ได้อยากมักเลย
โอ
ผู้สาวหลายแต่บ่ได้มักเลย
้ ป๊าดพี่น้องขา
ฟังปูผ่องเล่าเรื่องผู้สาวเก่าๆให้ฟัง
เอ พี่น้องบัดสิเว้าเพิ่นว่าผู้สาวหลายบัดนี้ อันเมียผู้ใดลูกนำกันกับลุงอันได้ลูกลุงพลอันได้ลุงพลออกมาเป็นลูกนี่เพิ่นว่าพ่อแม่ขอให้เพิ่นว่า
เออไปลักขอให้สำนา
โอ้ไปลักขอให้
อืม
บัดนี้ได้แต่งบ่บัดนี้นี่
แต่งกันแล้วเว้ย
แต่งบ่
เออแต่ก่อน
เอาไปขอให้บ่ได้มักเจ้าคือเอาอีพ่อผ่อง
เออคุ้มเลย
เออ ถือกคุ้มบ่ป๊าด
คุมถุงชน
พี่น้องเอ้ยพ่อผ่องถือกคุมถุงชนเพิ่นว่า
คือคุ้มเลยเว้ย
เออบัดนี้แต่ปานนี้ก็ยังมักอยู่เนาะแต่ปานอยู่ไปอยู่มาก็ฮักคือเก่าแม่นบ่
เออ มักตัวเอาไปเอามามันก็ติดกันตัวติดเข้าคู่มือหนาวมายังคือหอดบ่มีหม่อง
เอา
บ่มีหม่องเมียนมือ
ว่าไปอีก เอาว่าไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาหัวสะอีกสะอ้อยไปแล้วเด้บาดที่นี่อ้าวถูกใจหลายพี่น้องเอ้ย
เออ
เออ
เอาอีกแล้วติ
ติด เอาอีกแล้วติดอ้อยต้อยเพิ่นว่า
อืม
เนื่องจากบ่ได้มักเด้พี่น้องเบิ่งเอาความผูกพันเนี่ยเนาะเขาว่าเนาะความใกล้ชิดอยู่กันซุมื้อซุเว็นหลายพี่น้องค่ะ
เออ เออ คือธรรมดาละคนมันหล่นด้วยกันเลยเด้
เออ คนอยู่นำกันซุมื้อซุเว็นจากบ่มักกับลูกหกพี่น้องก็ละเงิดหลาย
บ่ได้อยู่ได้นอน
บ่ได้อยู่บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยพ่อป่องอันส่งเงินได้ส่งขนมของหวานนั่นอิหยังไปให้อีแม่กินบ่มาอยู่ทางนี่
บ่แล้วเว้ยมันไกลกระดอกมันสิได้
เอา <laughs> เอาก็ฝากไปแต่นี้นั่นเด้บ่คิดฮอดกันบ่คิดฮอดก็ซื้อโอ้นี่ซื้อของไปฝากอันแม่ก่อนนะแม่ซื้อไว้จั่งใดเกาะ
ชื่อว่าพา
เจ้เปิ้ลเขาบอกว่าฟังบ่ออกภาคภาษาไทยหน่อยว่าซั่น
แม่พา
อย่าปากแต่
<laughs>
แปลให้แน่ว่าซั่นว่าแปลนะบ่เป็นแป
ภาษาอีสานเลย
<laughs> โอ๊ยก็พ่อผ่องค่ะถูกตุงไอ้คุมถุงชนนะคะจากไม่ชอบก็ชอบพอชอบเสร็จก็ได้ลูก6คนแม่นบ่
ล
บาดนี้ก็ติดอ่อนต้อนแม่นบ่ค่ะ
เออ
เออมักเลยบาดทีนี้โอ้ยบักทั่วข้อยก็
ที่ตอนเพราะปานปั้นก็จี้บ่
เออปั้นข้าวจี่ได้ลูก6เลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ บ่มีผู้ใดให้สัมภาษณ์ก็มาสัมภาษณ์พ่อผ่องลุงพลบ่อยู่ ป้าแตนก็บ่อยู่ รู้จักคิดฮอดเมียได้แหมเอาอยู่บ่อั่นสิฝากให้นี่ของเขามาอยู่ไปรษณีย์ยามมื้อเช้านี่เอาบ่
แม่นอยู่ดอกเรามาคู่มื้ออยู่ไปรษณีย์
แม่น
ปิดเสียงเพลง
แต่ว่าบ่
พ่อผ่อง พ่อผ่องไปรษณีย์มาซุมื้อเด้อบัดนี้คิดใหม่เด้อบัดนี้เด้ออีแม่เลาคิดฮอดห่าเลาเห็นแนวอยู่แนวกินพ่อผ่องส่งไปหาเด้อ มาอยู่นี่จำที่อยู่เจ้าของได้บ่ล่ะ
จำได้อยู่จำได้อยู่
ฮะ จำได้อยู่ บาดทีนี้คันยามมื้อเช้ามาเห็นอยู่แม่นบ่เจ้าเห็นอยู่แม่นบ่มีคนมาส่งของ
เออมื้อนี้ก็มาส่งอยู่มาคู่มื้อได้ล่ะ
บ่ เห็นอยู่แม่นบ่
เออ
บาดนี้คิดได้แล้วไปบัดนี้
คิดได้แล้ว
<laughs>
มันสิฮอดอยู่บ่คือไกลกันแท้
พี่น้องเอ้ยว่าจะคิดพ้อเมียคิดฮอดคิดพ้อแล้วบัดนี้คิดพ้อสิส่งของให้เมียพี่น้องเอ้ยคิดได้แล้วเพิ่นว่าบัดนี้แนวอันแรกสิส่งอันใดก่อนเอ้าคิดว่าสิส่งหยังก่อน
จักยังบ่ทันได้รู้อยู่
เพิ่นมักอิหยังล่ะแม่พาเพิ่นมักอิหยัง
ก็มักขี้ข้าวหมากเลยเว้ย
โอ๊ยส่งกับหมากไปบาดทีนี้นึกว่าสิส่งอิหยังเออพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฒ่าไวส่งไปเถาะ ส่งแนวกินแหม หึ เพิ่นมักกินอิหยัง
แนวกินก็บ่ทันข้าวหมากแล้วดอกส่งผู้ส่งหมากเรามักคัก นอนแล้วก็อมนอนเลย
เจ้าเว้าหลายอีพ่อเจ้าอย่ามาหาติดตัวข่อยนอนก็อมบ่นอนก็อมนอนบัดนี้พี่นอนอมอีหยังเจ้าเว้าใหม่ดู
อมก็หมาก
อมหมากนอนนี่บ่คาคอบ่
บ่ฆ่าตัวเรา
ฮะ
บ่ฆ่าตัวเราจังอมกล้าอมนอน
<laughs> เอ้า พ่อผ่องคือบ่บอกแหน่หาเลาหลับไปหาไหลไปติดคอเองแหน่ ฮะ
บอกอยู่เราก็บ่ฟัง
<laughs> แม่นบ่น้อบ่แม่นอั่นอยากได้น่ะบ่อยากพ้อผู้ใหม่น่ะบ่พ้อไป
บ่พ้อดอก
<laughs>
เพราะว่าบ่จีบก็บ่พ้อแล้วบ่ช่างเว้า
อืมบ่จีบก็เลยว่าพ้อแม่นบ่
อา
อย่าไปจีบเถาะหาอีแม่เลานี่ล่ะเนาะ
ก็ว่าซั้นแล้ว
ทวน
<laughs> ทำปานเฒ่าปานนี้แล้ว
เออเฒ่าปานนี้อีกแล้วก็ว่าซั้นแล้วก็ว่าซั้นแล้วนี่มันแปลว่าก็ว่าซั้นแล้วคันมีโอกาสก็สิจีบอยู่เดะนี่ฟังเสียงเว้าอยู่นี่แม่นบ่
บ่สู้ดอก
<laughs> บ่สู้ดอก <laughs>
ยกธงแล้วล่ะ
โอ้ยกธงแล้วแม่นบ่
อืม
นั่งยิ้มเป้ยเป้ยอย่างเดียวกินข้าวไปนี่กินข้าวไป
กินแล้ว
กินกับหยัง
ฮ้วยตำถั่วตั่วคือนี่ล่ะคือบักถั่วนี่นะ
เอาตำบักถั่วบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ตำบักถั่ว
<laughs> งามแล้วข้อยที่เปลี่ยนแล้ว พี่น้องคะนี่ก็เป็นความในใจของพ่อผ่องเนาะ <laughs> เบิ่งแม่พ่อบ่จักคิ้วมีแต่ผู้อยากงามเด้อพี่น้องเด้อเว้าไปมันก็ได้ยินเสียงข้อยไปอะ แต่เนี่ยก็ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาเลยพี่น้องค่ะฝากช่องเจ้เปิ้ลสายฮาหน่อย
ฮะ
นี่ไงป้าจำลอง
ฝากไปเลยก็
ก็ว่าฝากช่องเจ้เปิ้ลสายฮาหน่อยวางสิ
ป้าจำลองไปเดินแบบอยู่ในตู้กระจก
ฝากหยังก็ช่อง7
เจ๊เปิ้ล
สีเปิ้ล
สายฮา
สายฮา
ฝากช่องเจ๊เปิ้ลสายฮาแหน่ครับวางเนี่ย
ฝากช่อง7
ครบแล้ว
สีสายฮา
เจ๊เปิ้ลสายฮานี่มันสีสายฮาพี่น้องเอ้ยน้ำลายคนละจะเต็มหน้าเปิ้น <laughs> พี่น้องข่อยซื้อว่าเจ๊เปิ้ลสายฮาบอกฝากช่องเจ๊สีสายฮาเปิ้นว่าโอ้ยมาตืมให้ข่อยไปตัวจีบตัวเดียนเด้อพ่อพอง เจ๊เปิ้ลสายฮาข่อยฝากเองดอกเปลี่ยนแล้ว
งวดใดงวดนั้น
ช่องเจ๊เปิ้ลสี่สายฮาบ่ล่ะเติมสี่ให้ข่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
มีเลข4แล้วติ
เออมีเลขสี่มาพร้อมเจ๊เปิ้ลสายฮาได้อพี่น้องติดตามเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ซับตะครับไปนำแน่ เนาะพี่น้อง จ้าสนใจจะติดต่อเจ๊เปิ้ลได้
นี่เดียวอยู่นี่
0963820598 เบอร์ไลน์ก็ 0963820598 มีแจ่วบองดิบแจ่วบองสุกมีปลาร้ามีหนังนะพี่น้องเด้อมีปลาแห้งมีหยังก็ติดต่อเจ๊เปิ้ลสายฮาได้พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
อันเดียว
บ๊ายบายได้ไหมล่ะพ่อผ่อง เบ
ถามโจกเลยโทรศัพท์
ยสุดยอด